โอเค ผมก็จะมาสอนจก เอ๊ะ ไม่ใช่สอนจก สอนไอเนี่ย งัด อ่า งัดอะไรวะ เขาเขาเรียกงัดอะไรวะ เออ แหกคุก แหกคุก สอนแหกคุกไปด้วย มาประตูนี้นะ ประตูไหนก็ได้ ใช่ประตูนี้ปะวะ ไม่จะประตูไหนก็ได้แหละ ประตูนั่นก็ได้ ประตูนี้ก็ได้ งัดปุ่ม E เหมือนกันหมด เข้ามาใกล้ๆประตูนะ เห็นคำว่ากด E เอ๊ะมันเป็นที่อะไรวะ โอเค เนี่ย อันนี้ก็คือเมาส์ อันนี้ก็คือเราต้องเลื่อนอันนี้นะ เลื่อนไปตรงเนี้ย ให้มันมีเสียงกิ๊กนึง กด spacebar ค้างไว้ จนมันดังติ๊กอีกที แล้วก็หัน หันหา เสียงอยู่ประมาณนี้ spacebar เนี่ย ก็จะได้ประตูหนึ่ง ประตูต่อไป ทำเหมือนเดิมเลย หันหาไปเรื่อยๆ อยู่ประมาณนี้ spacebar ค้าง ให้มันเลยนะครับ ถ้ามันเลยคือมันจะแตก ประมาณนี้ โอเค อันนี้คือที่ยากที่สุดละ อุ้ย สวัสดีครับสุดหล่อ อันนี้คือ
ตั้งใจแป๊บ
คือยากที่สุดละ เพราะว่ามันต้องตั้งใจฟังเสียงจริง อ่ะ กด E ที่งัดประตูเนาะ อันนี้เราต้องกดตัว A นะครับ กดไปซ้ายอย่างเดียวเลย แล้วก็รอฟังเสียง A ไปเรื่อยๆเลยนะ มันจะมีเสียงหนึ่งดังกึกอะที่แบบเสียงดังดังกว่าปกติ โอเค อันนี้คือครั้งหนึ่งละ ต่อไปเป็น D อันนี้ครั้งที่สอง เอ้า เมื่อกี้มัน <laughs> เสียงดังสุดแล้วนี่ว่า ผมไปกด D อีกทีหนึ่งมันเลยหลุดเลย อันนี้ก็ A ไปเรื่อยๆ ขอตั้งใจ โอเค พอครบสี่รอบเราก็กด A ไปเรื่อยๆเลย A ไปจนกว่ากับจะหมุนเสร็จ อันนี้ก็จะหลุดละ ก็จะโผล่มาอยู่ตรงนี้เลย ที่ผมลืมบอกคือ มันจะเอ่อหมุนตอนที่หนึ่งคือมันจะหมุนซ้ายไปก่อนนะครับ กด A พอซ้ายเสร็จปุ๊บ ก็จะดันอึกหนึ่งแล้วก็กด D D ไปทางขวาอีก พอ D เสร็จแล้วก็ไปทาง A อีก ซ้ายอีก พอ A เสร็จแล้วก็ไปทางขวา กด D อีก พอรอบที่สี่เสร็จแล้วเนี่ย เราต้องกด A ค้างไว้เลย ค้างแบบค้างให้มันสุดเลยอะ แล้วก็จะมาโผล่ตรงเนี้ย อันนี้ก็ออกคุกสำเร็จเรียบร้อยละ อันนี้สอนสำหรับคนที่แหกคุกไม่เป็นอะ